สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบูรณาการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการนะคำสอนในพุทธศาสนานะครับ มันท่ามกลางวิกฤตโลกในขณะนี้นะครับถ้าสะท้อนออกมาก็คงเห็นโลกนะที่มีลักษณะขมุกขมัวมืดมนหม่นหมองนะครับจากวิกฤตนานานะที่รุมเร้าเข้ามา ไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทางด้านสาธารณสุขนะครับโควิด -19 ที่ระบาดมาเป็นเวลานะครับ2ปีได้แล้วนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยวิกฤตทางเศรษฐกิจการเงินนะครับเศรษฐกิจฝืดนะเงินทองหายากรายได้หดหาย ประกอบกับหนี้สินที่อยู่ในปริมาณที่สูงนะครับแล้วล่าสุดมาก็เรื่องของข้าวของแพงนะสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆราคาสูงขึ้นก็เรียกว่าปัญหาเงินเฟ้อนะกำลังเล่นงานอยู่นะครับปัญหาวิกฤตต่างๆนานาเนี่ยก็ยังถูกโถมทับเข้าไปด้วยนะวิกฤตความขัดแย้งนะสงครามที่เกิดปรากฏเป็นข่าวนะที่ทำให้โลกใบนี้นะครับยิ่งมืดมนหม่นหมองหนักเข้าไปนะไม่ใช่โลกสดใสนะเหมือนเมื่อทศวรรษที่แล้วนะเมื่อ 2-3 ทศวรรษที่แล้วนะครับ ปัญโลกเราขณะนี้กำลังมีปัญหาใช่ไหมก็ต้องตอบว่าใช่นะครับมีปัญหามีวิกฤตอยู่นะแต่ในท่ามกลางวิกฤตโลกเนี่ยซึ่งมันประเดประดังเข้ามานะจากเรื่องต่างๆ แต่รากเหตุสำคัญที่สุดเนี่ยนะก็มาจากเรื่องของ สิ่งที่เรียกว่าความเสื่อมนะทางด้านศีลธรรมจากจิตใจมนุษย์นะที่ มีการพัฒนาโลกเนี่ยนะไปในทางที่เน้นวัตถุนะการกินใช้บริโภคมากเกินไปนะในระบบบริโภคนิยมนะทุนนิยมนะครับทำให้สร้างปัญหามลพิษมลภาวะนะครับแล้วก็สร้าง โอกาสนะครับที่ทำให้เกิดการแพร่ระบาดนะครับของโรคร้ายต่างๆได้ง่าย แล้วก็ปริมาณหนี้สินที่สูงนะแล้วก็เกิดความขัดแย้งทางอำนาจแล้วก็ผลประโยชน์นะเกิดขึ้น นั่นก็คือการพัฒนาโลกไปในด้านเดียวคือทางด้านวัตถุนะครับแต่ว่าขาดการพัฒนาในด้านจิตใจนะจิตวิญญาณนะครับเพราะฉะนั้นคนที่ไม่มีภูมิต้านทานนะไม่ค่อยได้ฝึกฝนพัฒนาจิตใจนะครับแน่นอนเห็นข่าวสารวิกฤตต่างๆก็จิตตก นะก็รู้สึกว่าโลกมันมืดมนไปด้วยนะรู้สึกว่าจิตห่อเหี่ยวนะจิตท้อแท้ หลายคนเนี่ยนะลึกๆแล้วเกิดความเครียดโดยไม่รู้ตัวนะเกิดสภาวะที่เรียกว่าหดหู่ นะท้อแท้นะครับโดยไม่รู้ตัวนะฮะ อาจจะเป็นเกิดเป็นความวิตกกังวล นะเกิดเป็นความเครียดลึกๆนะถามว่าทราบได้อย่างไร ก็สะท้อนออกมาให้เห็นนะเวลาดูข่าวสารต่างๆเนี่ยสะท้อนมาให้เห็นนะครับใน คำวิพากษ์วิจารณ์ต่างๆซึ่งบางทีผมก็ดูสื่อโซเชียลมีเดียนะสื่อสังคมออนไลน์ก็ไปอ่านคอมเมนต์คำวิพากษ์วิจารณ์หลายคนก็สะท้อนออกมาให้เห็นว่าเป็นการมองโลกตามที่ตัวเองอยากให้มันเป็นนะผมจึงบอกว่าอย่ามองโลกนะตามความอยากหรือไม่อยากให้มันเป็นไป เพราะการมองโลกโดยความอยากหรือไม่อยากให้เป็นไปเนี่ยก็คือการมองโลกนะด้วยความ มีกิเลสตัณหานะคือภาวะตัณหาคือความอยากได้อยากมีอยากเป็นนะหรือวิภาวะตัณหาความไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น นะถ้าเรามองโลกตามความอยากหรือไม่อยากแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นต้นเหตุของการเกิดความทุกข์นั่นเอง นะความทุกข์เนี่ยเกิดมาจากการมองโลกที่ไม่เป็นไปตามความเป็นจริงนะมันมองด้วยความอยากหรือไม่อยากนะตกอยู่ภายใต้อคติ4อคติเพราะรัก อคติเพราะโกรธเกลียดชังอคติเพราะว่ากลัวนะหรืออคติเพราะหลงนะครับเพราะฉะนั้นใจที่ไม่สามารถวางความเป็นกลางไว้ได้ไม่มีสติปัญญานะครับที่จะรู้โลกตามความเป็นจริงเนี่ยนะมันก็จะตกอยู่ภายใต้มายาของกิเลสตัณหาความอยากหรือความไม่อยากนั่นคือเหตุนะของการเกิดทุกข์นั่นเอง เพราะฉะนั้นวิธีการนะครับที่จะทำให้เราไม่เป็นทุกข์เช่นนั้นเนี่ยก็คือจะต้องรู้จักปล่อยวางนะต้องรู้จักย้อนกลับมาดูที่จิตใจตัวเองนะสังเกตเห็นนะดูข้างนอกมาเยอะแล้วดูเข้าจิตใจตัวเองจะเห็นว่าจิตตัวเองหม่นหมองหรือยัง จิตตัวเองมีความเครียดแฝงหรือเปล่านะจิตตัวเอง นะมีความวิตกกังวลนะครับมีความเศร้านะมีความ เป็นทุกข์อยู่ในใจนะซึ่งอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นเวลาดูข้อมูลข่าวสารนะให้ดูย้อนกลับเข้าจิตใจตัวเองนะครับถ้าจิตใจตัวเองมันมีความรู้สึกว่าไม่ดีนะมันท้อแท้หดหู่เศร้าหมองเนี่ยนะแน่นอนถ้าเรายิ่งเสพข่าวเข้าไปเนี่ยเราไม่มีทางหรอกครับที่เราจะมองเห็นตามความเป็นจริงนะเราไม่สามารถนั่นแหละครับเพราะว่ามันถูกอคติ4ครอบงำอยู่ เมื่อเรามองโลกตามความอยากหรือไม่อยากของเราเนี่ยมันตกอยู่ภายใต้อคติ4ครอบงำมันอยู่เราก็ไม่สามารถเห็นนั่นหรอกครับว่าตามความเป็นจริง ว่าต่อไปอนาคตมันจะเป็นอย่างไรนะเพราะว่ามันถูกอคติ4ความอยากหรือไม่อยากเนี่ยมันบังอยู่มันเหมือนกับม่านมายาที่บังอยู่นะมันวิธีการก็คือต้องให้จิตผ่อนคลายลง นะทำให้จิตมีความเป็นกลางนะวิธีการทำก็คือฝึกเจริญสติภาวนานั่นเองนะทำสมถะ ทำสมาธินะครับนะให้จิตสงบลงนะครับลดการเสพลง นะเมื่อจิตสงบลงก็พิจารณาดูที่จิตนะครับ ว่ามันมองโลกด้วยความอยากไม่อยาก นะนั่นแหละครับต้นตอของความเกิดทุกข์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ศึกษาดูจิตตัวเองเนี่ยซึ่งมันจะเป็นต้นทางเลยนะของเหตุแห่งความทุกข์มันเกิดขึ้นได้อย่างไร นั่นก็คือว่าใน การทำงานของจิตในแต่ละเวลาในแต่ละวันเนี่ยมันทำงานนะอยู่ในวงล้อปฏิจจสมุปบาท นะแต่เราไม่สามารถเห็นการทำงานมันนะทีละขั้นตอนได้นะเพราะมันทำงานอย่างรวดเร็วมาก ในแต่ละวันเนี่ยวงล้อปฏิจจสมุปบาทเนี่ยเกิดขึ้นนะเป็นหมื่นๆแสนๆรอบนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามองไม่เห็นมันเนี่ยมันก็ทำงานแบบนี้แหละครับมันก็พอกพูนนะด้วยการมองโลกตามนิสัยความเคยชินน่ะ มองด้วยความอยากไม่อยาก นะอยากให้เป็นอย่างนี้ไม่อยากให้เป็นอย่างนั้นแต่ว่ามันไม่ได้มองตามความเป็นจริงว่าเหตุปัจจัยอะไรทำให้มันเกิดขึ้น นะเพราะว่ามันถูกมายาปิดบังไว้นะตั้งแต่เกิดจนตายนะบางคนก็ไม่สนใจเรื่องศาสนา นะก็ไม่ได้สนใจเรื่องของการฝึกฝนพัฒนาจิตก็มองไม่เห็นว่าจิตมันทำงานอย่างไรรวมถึงไม่รู้ว่านะจะไปถอดถอนนะไอตัวเหตุที่ทำให้จิตเนี่ยมันเกิดความทุกข์ได้อย่างไรก็คือว่าง่ายก็คือไม่รู้อะนะว่า จิตเนี่ยนะมันทำงานอย่างไรตั้งแต่เกิดจนตายแม้แต่ตายไปแล้วไปเกิดใหม่มันก็ไม่รู้ มันวงล้อปฏิจจสมุปบาทเนี่ยจึงเป็นเสมือนวงล้อแห่งสังสารวัฏนะที่มันมีการเกิดตายไม่สิ้นสุด นะเว้นไว้แต่ว่าเรารู้จักวิธีการนะที่จะย้อนนะเจ้าวงล้อปฏิจจสมุปบาทเนี่ยไปที่ต้นเหตุ ต้นกำเนิดของจิต วิธีการย้อนก็คือเดินอริยมรรคมีองค์8ประการศีลสมาธิปัญญาไปที่ต้นทางนะเมื่อจิตมันเริ่มเคลื่อนออกมา เมื่อจิตมันเคลื่อนเริ่มต้นเคลื่อนออกมารับรู้โลกผ่านทางทวารทั้ง6ตาหูจมูกลิ้นกายใจ นะครับแล้วมันก็จะเกิดนะเป็นความรู้สึกนะเป็นสุขเป็นทุกข์นะมันก็เกิด เป็นลักษณะ เขาเรียกว่าการทำงานของจิตนะที่อยู่ภายใต้อวิชชานะด้วยความไม่รู้แต่ถ้าเกิดเราย้อนจิตนะด้วยอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ยไปที่ต้นทางต้นทางก็คือ นับตั้งแต่จิตมันเริ่มเคลื่อนออกมาได้ยังไงนะผ่านทาง ทวาร6นะตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยไปเพื่ออะไรฮะไปเพื่อไปรู้ไปเห็นในอริยสัจ4นะไปรู้ไปเห็นว่า เจ้าตัวเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์เนี่ย นะมันคือกิเลสตัณหาหน้าตาเป็นอย่างไรและเราจะละทำลายมันได้อย่างไรนะซึ่งพระพุทธเจ้าก็ตรัสสอนเป็นแผนที่ไว้ ว่าจะละทำลายมันได้นะด้วยอริยมรรคมีองค์8ประการ นะครับ ก็ละเจ้าสังโยชน์นะ10ประการได้นะก็ไล่เป็นขั้นๆไปนี่คือสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้นะครับละสังโยชน์3ได้ก็เรียกบรรลุธรรมนะเป็นพระโสดาบันนะละสังโยชน์3ได้ นะลดทอนราคะโทสะลงได้ด้วยนะก็บรรลุธรรมเป็นพระสกทาคามีนะ ถ้าละสังโยชน์5ได้เลยก็เป็นพระอนาคามีนะถ้าละสังโยชน์10หมดเลยสิ้นอวิชชาเลยก็เป็นพระอรหันต์ ก็พ้นไปจากการเวียนว่ายตายเกิดนะครับในห่วงโซ่ปฏิจจสมุปบาทนี้นะครับนี่แหละครับผมก็บอกว่า ท่ามกลางวิกฤตโลกเนี่ยอย่ามองโลกตามความอยากหรือไม่อยากมันจะเกิดความทุกข์และไม่สามารถมองเห็นตามความเป็นจริงได้ แต่ในทางตรงข้ามนะครับถ้าเราฝึกฝนพัฒนาจิตใจตนเองนะให้จิตนั้นมีความสงบด้วยสมาธิหรือว่าสมถะภาวนา ทำให้จิตนั้นนะรู้เห็นการทำงานของมันนะครับแล้วก็รู้เห็นว่าสิ่งใดไม่เที่ยงสิ่งนั้นเป็นทุกข์มีความแปรปรวนสิ่งนั้นไม่ใช่เราขันธ์ห้าไม่ใช่เรา นะมันก็จะปล่อยวางมันก็จะมองโลกได้ตามความเป็นจริงไม่ตกอยู่ภายใต้อคติ4นะอคติเพราะรักโกรธ เกลียด นะกลัวหรือหลงนะครับก็สามารถมองโลกได้ตามความเป็นจริงและไม่ตกอยู่ภายใต้ทุกข์นั่นเองนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ